สวัสดีครับ ผมชื่อชุติพัฒน์สลานุกุลพันธ์ครับ ชื่อเล่นชื่อคิมครับ อายุ สามสิบเอ็ด ปี หลักสูตรที่เรียนที่พายเป็น Power Speaking ครับ ก่อนอื่นเลยก็คือสนใจในหลายประเทศ แต่ว่าบางประเทศเนี่ยวีซ่าในอายุเนี่ยเกินแล้ว แล้วก็บางประเทศใช้เงินเยอะ ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยก็ budget เนี่ยควบคุมได้ครับ ก็เลยก็เลยเลือกเรียนที่นี่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องอาหาร พอดีว่าเป็นคนแพ้นม แพ้แพ้อาหารที่เป็นมีส่วนประกอบของนม พวกเนย พวกชีสอะครับ แล้วก็ที่นี่เนี่ยได้รู้ข้อมูลมาว่าเขาเสิร์ฟอาหารเป็นอาหารเกาหลี ก็เลยโอเค แล้วก็อาหารฟิลิปปินส์ อาหารพื้นเมืองฟิลิปปินส์ก็ไม่ได้ประกอบด้วยนมครับ สิ่งที่คิดก็คือแตกต่างเพราะว่าตอนเริ่มต้นค่อนข้างกังวลเนาะ จริงๆแล้วเราเราสนใจมาเรียนต่างประเทศนานแล้ว เป็นประมาณปีกว่าถึงสองปีแล้ว แต่ว่ากว่าจะตัดสินใจได้ว่าจะมาเรียนนานๆ เรากังวลหลายเรื่อง กังวลเรื่องสภาพอากาศ กังวลเรื่องเราจะคุยกับคนอื่นรู้เรื่องไหมเงี้ยครับ แต่ว่าพอมาเรียนแล้วเนี่ยหลักสูตรหรือว่า เพื่อนร่วมสถาบันเนี่ยเอื้อในการเรียนการพูดทำให้เรามั่นใจมากขึ้นในการใช้ภาษาครับ สำเนียงโอเคนะครับ ฟังง่าย ไม่ไม่ได้ฟังยาก ไม่ได้ติดสำเนียงพื้นเมืองของชาวฟิลิปปินส์ ครูก็มืออาชีพครับ มีหลักสูตรในการสอนแน่นอน แล้วก็ในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมี part แยกย่อยในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแน่นอนครับ ของผมยากหน่อยเพราะว่าไม่ไม่ได้มีว่าอันไหนที่สุดอะครับ แต่ว่า ความ friendly ของเพื่อนมากกว่า เหมือน เราอายุต่างกันนะ แต่ว่าเราสามารถอยู่ร่วมกันเหมือนเหมือนเป็นเพื่อนกันนะครับ ของผมนี่ต่างต่างจากคนที่อายุน้อยที่สุดนี่คือ สิบหก ปีเลยครับ
อืม
แต่ว่าเราสามารถใช้ชีวิตร่วมกันไปเรียนช่วยกันติวช่วยกันอ่านอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้เหมือนตอนที่เราอยู่เป็นนักศึกษาเลย เกินคาดครับ เกินคาด เกินคาดจนบางทีคิดว่าอ๋อไม่ต้องอยู่นานขนาดนั้นก็ได้ แต่ว่า เรามีอย่างอื่นให้เรียนรู้เนาะ เรื่องของแกรมมาอะไร แต่ว่า คาดหวังแรกคือต้องการพูดให้ได้ ต้องการพูดให้คล่องแคล่วครับ มามาจนถึงสัปดาห์นี้ก็รู้สึกว่าสามารถสื่อสารได้อย่างคล่องแคล่ว มีความเร็วใกล้เคียงกับกับเจ้าของภาษาอะไรอย่างเงี้ยครับ ในหนึ่งวันเนี่ยมีคาบรวมทั้งหมด แปด คาบ เป็น แปด คาบปกติ จะเป็น ฝึก เป็นของ Power Speaking นะครับ เป็น สี่ สี่คาบกลุ่ม สี่ คาบเดี่ยว คาบกลุ่มเนี่ยสองคาบติดกันเนี่ยจะเป็น listening สองคาบเลยติดกัน แล้วก็ใช้ห้องเดิม แล้วก็จะเป็น writing ครับ เรียน grammar แล้วก็จะเป็น speaking speaking เนี่ยจะเป็น speaking กลุ่มสำหรับกลุ่มก็คือ discuss กันในหัวข้อต่างๆ ใน topic ต่างๆเนาะแล้วส่วนคาบเดี่ยวเนี่ยก็จะมีคาบพูดหนึ่งคาบก็จะมีหัวข้อมาก็พูดคุย แล้วก็จะเรียนเรื่องของวลีวลีที่ใช้บ่อยในภาษาอังกฤษนะครับ อีกสองคาบก็จะเป็น reading นะครับ reading ก็จะมี passage มา reading แล้วก็แล้วแต่ครูในเทอมแรกเนี่ยผมเรียนก็คือเรียนเน้นอ่านอย่างเดียวเลย เน้นอ่านให้ถูก pronunciation แต่ว่าในเทอมนี้เนี่ยจะเน้นเรื่องการเข้าใจคำศัพท์ในการแปล เพราะว่าพอผ่านเทอมเนี่ยเราก็เปลี่ยนเลเวลเนาะพอมาเรียนเลเวลห้าก็จะจะเปลี่ยนหัวข้อครับ อีกสุดท้ายก็จะเป็น situation English นะครับ ก็จะเป็นวลีที่ใช้บ่อยในภาษาอังกฤษ อันนี้ก็จะเรียนเรื่องของการเรียนรู้ความหมายของวลีที่ไม่ได้แปลตรงตัวเนาะ แล้วก็การแต่งประโยค การแต่งสถานการณ์ต่างๆนะครับ conversation ครับ เอาจริงก็คือรู้จักก้อปันกันที่เดียวครับ แล้วก็คือดูพี่บอลพี่ยอดมาดูคลิปจากพี่บอลพี่ยอดมา แล้วก็รู้จักก้อปันกัน แล้วก็สุดท้ายก่อนตัดสินใจเนี่ยคือไปร่วมงานก้อปันกันที่สยามก็ได้เจอเพื่อนศิษย์เก่าอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนข้อมูลการได้ซักถาม ก็รู้สึกมั่นใจที่จะใช้ก้อปันเอ่อที่ที่ให้ก้อปันกันพามาที่นี่ครับ บริการดีมากครับ ก็คือระหว่างก่อนเดินทางเนี่ยมีมีเอกสารให้อ่านค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็มีคลิปการสอนเบื้องต้นภาษาอังกฤษเบื้องต้นสำหรับการเดินทางมาที่ฟิลิปปินส์ รวมถึงมีการเตรียมเอกสารต่างๆ อันนี้ก็มีการติดตามอย่างดีครับ แล้วก็ระหว่างเดินทางเจ้าหน้าที่ก็ติดตามตลอดเนาะ connect เราผ่านผ่านแชทผ่านไลน์ตลอดครับ แล้วก็มาถึงที่นี่ทุกอาทิตย์ก็มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาอะไรเงี้ยครับ มีแต่เราเองที่ไม่ค่อยได้ตอบ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าเราเรียนแล้วก็เราไม่ได้มีปัญหาอะไรเงี้ยครับ บางคนที่กำลังสนใจเนาะแล้วก็มีความกังวลในในคอร์สในไม่มีความกังวลในเรื่องต่างๆ แล้วก็ลองติดต่อมาที่ก้อปันกันก่อน หรือว่าติดต่อมาที่ศิษย์เก่าก็ได้จริงๆแล้วขอ contact จากก้อปันกัน คิดว่าศิษย์เก่าทุกคนพร้อมที่จะ support พร้อมที่จะให้ข้อมูลนะครับ เพราะว่าพอมาอยู่ที่นี่เหมือนที่นี่มันเป็นมันไม่ใช่ในประเทศเราอะเนาะก็สามารถที่จะขอข้อมูลอะไรอย่างนี้กันได้ครับ ผมมีเพื่อนที่จบจากจบจากก้อปันกันอ่าไม่ใช่จบจากฟิลิปปินส์เนาะที่มากับก้อปันกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ได้ได้แลกข้อมูลได้แลกเปลี่ยนกัน เขาก็ยังถามสารทุกข์สุขดิบจนถึงณวันนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ สำหรับใครที่สนใจมาเรียนภาษาที่ฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็รู้สึกกังวล รู้สึกไม่มั่นใจ ลองทักเข้าไปคุยกับก้อปันกันก่อน แล้วก็ผมแนะนำเลยว่าที่ฟิลิปปินส์เนี่ยครับ เราเป็น ที่เนี่ยมันเป็นสถาบันศึกษาภาษาที่มีหลาย ๆ ชาติเข้ามาศึกษา คุณจะได้ศึกษาในในสำเนียงต่างประเทศด้วย แล้วก็ในสำเนียงที่เป็นอเมริกันสำหรับครูที่สอนด้วยอย่างเงี้ยครับ ก็มีประโยชน์สำหรับทุกคนแน่นอนครับ ใครที่กังวลใจพูดไม่ได้ตอนนี้ หรือว่าติดอะไรเราไม่สามารถพัฒนาในไทยได้ก็เรียนเชิญมาเรียนที่ฟิลิปปินส์นะครับ ครูเนี่ย เรียกว่า friendly เนาะเป็นมิตรครูเนี่ยเป็นมิตรครับเป็นมิตรกับนักเรียน เราสามารถพูดคุยเรื่องทั่วไปหรือว่าปรึกษาปัญหาชีวิต หรือว่าปรึกษาเรื่องเรื่องการเรียนการสอนเนี่ยแบบเราเราไม่ต้องเกรงใจกันอะเหมือนเราเป็นมิตรเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยครับแล้วก็ส่วนของห้องพักอะไรก็มีคนทำความสะอาดให้เนาะ เรื่องอาหารเนี่ยเอาบางคนอาจจะลดคะแนนแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยคือผมสามารถทานได้ใช่แล้วก็น้ำหนักขึ้นมาแล้วตอนนี้สองโล ในห้าสัปดาห์ครับ